วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับร้านเบเกอรี่แลนด์กาญจน์ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เรามีบริการจัดส่งรถโดยสารประจำทางนะคะ ซึ่งจะวิ่งผ่านด้านหน้าร้านของเราเลยค่ะ สายรถเมล์ที่รถประจำทางต่างๆ ที่จะวิ่งผ่านของเราก็จะมีรถสังขบุรี ทองผาภูมิ เอราวัณ บ่อพลอย ด่านช้าง รวมไปถึงรถตู้โดยสารที่จะไปส่งที่บขส รถปรับอากาศที่บขส และก็รถสายอื่นๆ ที่อยู่ที่บขสจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาจุด30 นจนถึงนะคะ 1 ทุ่มตรงด้วยกันค่ะ เพื่อนๆสามารถส่งข้อความทักถามแล้วก็กดสั่งออนไลน์ไว้ล่วงหน้าก็ได้ค่ะ รอบแรกที่เราจะจัดส่งก็จะเป็นตั้งแต่ 9 โมง 10 โมงขึ้นไปนะคะ พอรถโดยสารประจำทางจะเริ่มวิ่งผ่านบริเวณหน้าร้านค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนต้องการสินค้าอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราลงรูปไว้ในอัลบั้มของ Facebook เพจเว็บไซต์ต่างๆ นั้นสามารถทักถามเข้ามาได้นะคะ เรายินดีจัดหาให้เป็นบริการเสริมพิเศษให้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะคะ จะมีอยู่ 2 เบอร์ด้วยกันนะคะ เบอร์ที่ 1 คือ 0922798121 ค่ะ อีกเบอร์ก็จะเป็น 0969134515 ค่ะ สามารถโทรกิ้งกลางเข้ามาได้นะคะ ในช่วงนี้เราจะให้ลูกค้าทุกท่านเข้ามาที่ Line Official ของทางร้านนะคะ เราจะมีแอดมินบริการทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันค่ะ จะมีการตอบที่เร็วมาก และก็บริการได้ทั่วถึงค่ะ ไม่มีตกหล่นแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการร้านเราจริง ๆนะคะ วิดีโอต่างๆ ที่เราถ่ายเป็นภาพจริงทุกประการค่ะ หากไม่มีลูกค้าสั่ง เราก็จะไม่มีภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณจริง ๆ ที่รักกันค่ะ รักกันไปนานๆนะคะ ร้านเบเกอรี่แลนด์กาญจน์จังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย